ไม่เห็นแล้ว
เอ้ยเห็นดิ
อืม
เออเด็กกำลังทำการบ้านเหรอครับ
ครับ
การบ้านอ่าน้องระบายสีอะไรครับ
ไม่ใช่คนนกเจียมครับ
รถอะไรนะครับ
ต้องต้องเรียนครับ
โอ้โหรถโรงเรียนเหรอคร
ครัับ
บโอ้โห สวยจังเลยระบายสีอะไรครับ
อ่ะอ่ะอันอื่นด้วย
สีเขียวครับ
อ่ะอันนี้ด้วย
สีฟ้าครับ
สีฟ้าเหรอ
สีฟ้าหรือสีน้ำเงินครับ
สีฟ้า
โอ้โหสีฟ้าเหมือนเสื้อหรือเปล่า
สีฟ้ามาช่วยชี
เหมือนเสื้อน้องภูหรือเปล่าครับ
มาช่วยครับ
โอ้โหเก่งมากเลยครับ
เนี่ยนะ
โอ้โหหนูระบายสีเก่งมากเลยนะครับ
ข้างล่างด้วยเออ อ้าวอันใหม่หน้าต่างอันใหม่เร็ว
อันนี้
เออ
โอ้โหหน้าต่างสวยจังเลยครับ
<laughs> ให้เสร็จกัน
ยังยัง ระบายก่อน
ไอเนี่ย